พักก่อนจ้ะ ไปนอนจ้ะ ใดๆก็คือลำไยเด้อ
ร้านลาบลับๆ แถวแถวพระโขนงค่ะ แต่ถ้าร้านส้มตำก็จะเป็นร้านไก่โอ่งแถวแถวมอ มาเลย
พี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหล่อนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนพักก่อน
ร้านที่ทำบ่อยที่สุดนะคะ ก็คือร้านนี้ค่ะ พี่สาวเองทำอะไรก็ดี
พูดเหมือนหล่อนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนนะ
จริงๆชีวิตมัธยมอะเดือดเหมือนกันนะคะ แต่ว่านี่ก็คือทำแบบว่าชิลมากอยู่กับแก๊งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่ชีวิตมหาลัยมันมีความเหี้ยมากขึ้นเพราะว่าโควิดนะคะ นี่ตอนนี้ก็นั่งอ่านหนังสืออยู่นะคะ แล้วก็แบบจะตายแล้วนะคะ ก็เลยต่างหูที่ใส่นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ อันนี้กับฝั่งนี้นะคะ ซื้อตลาดนัดค่ะ
แต่งตัวคนมิดชิดพี่แอบคิดว่าหนูขายนะตายแล้วหายเหรอเลิกแล้วควรหยุดหาหรือว่าเอาเวลาไปจ่อยหมอนะว้ายไม่ได้
I love you so much. I like you since you just debuted, and I listen all of your music, all your album, and I I met you before J-Hope, and I want to be your wife. ต้องขอชี้แจงตรงนี้เลยนะคะว่าขายสวย ขายสวยค่ะ ตลกเหรอ หนูไม่ได้คนตลก ห้าม ห้ามขำ <laughs> อยากลาออกค่ะ อยากลาออกจากชีวิต ตาย ทำหน้าเซ็กซี่ให้ดูหน่อย เซ็กซี่พอยังไอ้ละแม่สรุปเย็นนี้หนูกินอะไรเนี่ย กินอะไรอ่ะ มาม่าเหรอ เกาหลีเหรอ โอเค นอนกิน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 นอนอ่านหนังสือกินนอนกินนอนจบ ที่สุด เพลงต่อไปนะคะ ก็เป็นเพลงที่แบบว่าออกแนวแบบเท่ๆเลย ก็เป็นคนเท่นะคะ ส่วนเนื้อหาเนี่ย ก็ต้องรอติดตาม เร็วๆนี้อาจจะเป็นปลายเดือนนี้นะคะ ถ้าไม่เลื่อนเจอกัน
แม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พัก
สวยนะ
พูดเหมือนหล่อนมายาคุมน้องคน
ตั้งกลุ่มไลน์ค่ะ ให้เขารู้จักกันไปเลย สวัสดีค่ะ เธอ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 
พี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหล่อนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอน
O T H นะคะ ออกเสียงเป็น F นะคะ แล้วก็ H O แปลว่า ช่างแม่ง ช่างแม่ง คนอย่างมึงอ่ะ ไม่เหมาะกับการกินหนม เหมาะกับการอมส้นตีนกูนี่ ไม่ก็อมเหรียญอีเวง
ขึ้นบัง
จุ๊บจุ๊บนะมิสเตอร์เลซี่ สกปรก มีแต่ความสกปรก ดูใกล้ๆนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีความชัดเจนเลย นี่ เขียว ตะไคร่ สกปรก เออ ไม่ได้จัดค่ะ จุ๊บจุ๊บนะมิสเตอร์เลซี่ ถามอีกแล้วให้คนอื่นเขาถามดิ เพลงที่เหมาะสำหรับมึงอะธรณีกันแสง จบ คนถามคำถามนี้เยอะมาก คำตอบก็คือ หนูไม่ได้อัปเดต หนูไม่ได้กดอัปเดตเลย จนพอทุกคนบอกว่า เฮ้ย มันแชร์ story ไม่ได้ ก็เลยไม่ได้อัปเดต ครับผม คนถามคำถามนี้เยอะมาก คำตอบก็คือ หนูไม่ได้อัปเดต หนูไม่ได้กดอัปเดตเลย จนพอทุกคนบอกว่า เฮ้ย มันแชร์ story ไม่ได้ ก็เลยไม่ได้อัปเดต ครับผม ตอนนี้พูดบ่อยสุดคือ ปวดหัววะ ฮะ ปวดหัว ฮะ ปวดหัว เคยแรปและลิ้นแข็งค่ะ แบบ ลิ้นแบบค้างอะไรเงี้ยอยู่ในปากเนี่ย หลอนมากเลยนึกว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งลิ้น มีคนเดียวพอแล้วเนาะ มีคนเดียวพอแล้วค่ะ แค่นี้แม่ก็จะตายแล้วค่ะ มีคนเดียวเนี่ย พอเนาะภาระโลก มีค่ะ อีอีสอง story อะค่ะ ที่ที่ด่าไปเมื่อกี้ค่ะ อ่าใช่ มันไม่ยอมพูดคำหยาบค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ขัดศรัทธามัน แต่ว่าเราก็ด่ามันปกติเลย อีเปรต ใช้ฟิลเตอร์ค่ะ เนาะมันไม่ได้ขาวขึ้นเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมไปทะเลมาก็เหมือนเดิมกับสีนี้ เราก็ happy กับสีนี้อยู่แล้ว แล้วก็เลยไม่รู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยน ไม่ได้ขาวค่ะ เคารพ เคารพการตัดสินใจของศิลปินทุกท่านค่ะว่าเขาเลือกที่จะเดินออกไปด้วยเหตุผลประการใดก็ตาม เราเชื่อว่าเขาได้ทำการตัดสินใจดีแล้วก่อนที่เขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ตัดที่ตลาดค่ะ ตลาด เอ่อ เลยเซนปิ่นไปอีกหน่อย แล้วก็เลยเดอะเซนไปอะค่ะ แล้วก็ตัดที่ตลาดเลย แล้วก็ตัดที่ตลาดมาตลอดชีวิตค่ะ ไม่เคยตัดร้านตัดอะไรตัดเรื่องไหนเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่แชมป์กับพี่เนมอยากรู้พี่ท็อปหล่อไหมคะ พี่กรณ์น่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่คือสำหรับมินนะมินรู้สึกว่าแบบ love is no gender อยู่แล้วเนอะไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ความรู้สึกว่าเราจะรักใครชอบใครสักคนหนึ่งนะวันนี้เราชอบผู้หญิงนะวันต่อมาเราอาจจะชอบผู้ชายหรืออะไรก็จะไปกระพริบไปไหนอะจะกระพริบไปไหนอะจะกระพริบไปไหนอะคุยกันหน่อย ฮัลโหล Hey Rose, I bought you five roses, won't you come to my show? Show the heaven, num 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 fucking go. If you want a time, um, um, take it slow. It's solid, solid. เรียนปกติเลยค่ะ เรียนตามมนุษย์คนหนึ่งธรรมดาที่เด็กคนหนึ่งจะเรียนได้เลยค่ะ ที่ทุกคนรู้สึกว่าหนูเรียนมหาลัยเร็วใช่ไหมคะว่าตอนออกรายการ The Rapper นะคะหนูสิบหกนะคะพอจบรายการ The Rapper หนูสิบเจ็ดแล้วนะคะในปีเดียวกันนะคะวันต่อปีต่อมานะคะหนูก็สิบแปดนะคะพอสิบแปดแล้วก็ปีนี้หนูกำลังสิบเก้าขอบคุณค่ะ I know Indonesia. I love Indonesia. I like Indonesia and I want to go to Indonesia. ทำอะไรไม่ได้ เขาบอกให้นอนเยอะค่ะ แต่ว่ากูนอนเยอะยังไงกูก็ง่วง ใต้ตากูก็ดำ เป็นหมีแพนด้าที่ใต้ตาขาวขึ้นเพราะอะไร เข้าคลินิกค่ะคุณพี่ เฮ้ย รักนะเว้ย อยากหอมแก้ม พี่ไม่ได้ตัดหน้ามานะคะ ทุกคน พี่ไม่ได้ตัดหน้ามาค่ะ ผมมินขาดค่ะ ทุกคนน่าเห็นว่าผมนี่มันจะขาดนะคะมันจะแบบอ่ะหลุดติดมือไปแล้วอะไรเนี่ย ผมขาดค่ะ ค่ะ เพราะว่าไปดัดผมตอนเพลงพักก่อนแล้วก็ขาดเลย ได้เลยค่ะ มินจะมาสอนแต่งหน้าเป็นแบบว่า เป็นหน้าตัวเองอะ่ะ อืม แล้วก็คือจะแต่งประมาณนี้อะไรเงี้ย ให้ให้ทุกคนดูแล้วว่า เดี๋ยวขอพ้นสอบไปก่อนนะคะ ก็คือพ้นช่วงขี้เกียจไปแล้วนะทุกคนจบ เจอกัน ใครวะ ใครมาตอบมามามาคุยดิ มามาเคลียร์กันหน่อยดิ ฮะ แล้วใครเขาบอกว่าคนอ้วนไม่สวยวะ ฮะ แล้วพูดดีแล้วถ้า แล้วอะไรคือบรรทัดฐานของการว่าคนสวยไม่สวย แล้วคนที่พูดเนี่ยเขามาพูดยังไง แล้วเขาต้องการอะไรจากตรงนี้ แล้วเขาแล้วเขาเป็นคนตัดสินเหรอเขาเป็นใคร เขาเป็นใคร ยังไม่เคยค่ะ ยังค่ะ ไม่มีตังค์ Hey yeah yeah สวย สวัสดีผมมิกกี้เมาส์มองหน้าหาพ่อเหรอเจ๊งเจ้าเจ๊งเจ้าอยากตัดมาก อยากตัดทรงนี้มากๆ แบบมาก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 เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแต่งเอวมาลั่นเฮ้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 กระแทะแทะแบะแฮ้ขอวิธีเลิกคบเพื่อนไม่นี่หน่อยค่ะรอบตัวคนเยอะมาก มึงเลิกคบตัวเองก่อนเลยค่ะ มึงไปคุยกับตัวเองในกระจกนู่นตาย อยากขอลายเซ็นจังเลยค่ะ เซ็นอะไร เซ็นไซยุกิ เธอทำดีมาก มิสซิสอนพอใจไหม ยากหน่อยนะคะน้องเฟรมเอาจริงๆแล้วก็ <laughs> เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด <laughs> จะให้มาแบบสอนมันก็คงจะยากนิดนึงอะเนาะ <laughs> เป็นไร Cute Miss น่เก๋เกินมองข้าม ถามใครดูได้ สวยไปทุกสิ่ง สาบานพอได้ก็ใจเฮ้เฮ้ คือแบบโดย personal แล้วอะค่ะ ไม่ได้เป็นคนที่แบบมี behavior แบบว่า show off เท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่า ปกติก็ทานแบบไข่เจียวที่แบบฝังเพชรแล้วก็บนจานทองคำอะค่ะ อะไร มันมันมันทำไม เอาดีดีดี สะดวกแบบนี้ค่ะ <laughs> หรือว่า มันไปเละบน สมองของพี่ หรือเปล่าเอ่ย ขอโทษจริงๆค่ะ ไม่เอางี้คือตั้งแต่เป็นเสร็จเป็นมาแบบอยากรู้ว่ากูจริงไหมแบบ แต่ว่าเอาเงี้ยคือพูดพูดแบบง่ายๆเลยนะ คือแบบกูพูดแบบง่ายเลยนะ มึงเป็นใครเนี่ย ฮะ มึงใครเนี่ย ฮะ ใครใครใครถามกูเนี่ยฮะ รีวิวมึงเหรอ มึงก็เป็นแบบ แบบ เป็น เป็นอะไรมาก เป็นอะไร เป็นสินค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยหรือไงให้กูรีวิวให้ หรืออะไร หรือสินค้าโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไหมมึงอะฮะ เนี่ยนะ แล้วเดี๋ยวคนเขาก็มาหาว่ากูปากหมานะ แล้วมึงเป็นโรคอะไรมากนะ ต้องให้กูด่าเนี่ย มึงเหงา มึงก็ไปนู่น ไปหาเมียหาผัวหานู่นหาอะไรแดกเข้าปากมึงไปนู่น ไม่ต้องมายุ่งกับกู เสียงดังไม่ได้นะแม่ด่า
ใส่เสื้อไปร้อนแต่นัดผู้ชายที่บอนฉันแต่งหน้าสะอันอันอีกสักพักก็ร้อนจอนและ Oh my god นี่ฉันนี่ไรโนวิ่งโลหาผู้ผู้ชาย I said Oh my god แต่งตัวคนมิดชิดพี่แอบคิดว่าหนู
ยินดีด้วยนะคะ
แล้วหายเหรอ
ใช่ค่ะ
ควรหยุด
อ่านไปด้วยนะคะ และเล่น Story ไอ จี ไปด้วยนะคะ ทานชมพู่ไปด้วยนะคะ สรุป <laughs> ไม่ได้อ่านค่ะหนังสือ เฮ้ยใจเย็น ใจเย็น ก็บอกให้ใจเย็นไง มันใจเย็นไม่เป็นไง บอกให้ใจเย็นค่อยๆคุยกันแล้วทำไมคุยกันจะรู้เรื่องไง ฮะ ใจเย็น เข้าใจไหม ใจเย็น
พี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อน
มินีเซีย
สาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนนะไปต่อไม่สะดุดเรื่องผู้ชายไม่มีหยุด
โอเคนะเมื่อวันเลยแม่
ก่อนที่เขาจะทำและให้หัวใจ
ที่สุด ที่สุด คำถามนี้ กู ทำเพลงไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ กูเป็น กู มีมเพื่อนรัก ม่อน ม่อน ไอ้ม่อน รับสายโทรศัพท์กูรำคาญ ไอ้ม่อน โอ้โห หูมึงหนวกไงเนี่ย วิ่งไงอะ โสดมาสิบแปดปี
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อน
ทำใจดีๆไว้ ก็สอบต่อไปนี้
พี่อยากให้น้องได้พัก
คือถ้าพูดถึงการฝึกแรปเนี่ยอ่ะหนึ่งตอนแรกเราต้องแบบว่าจะต้องมีความมั่นใจก่อนเราต้องมีความกล้าที่จะทำนะ แล้วก็ลงมือทำเลยเอาจานมานะเอาพลาสติกใส่มาแล้วมุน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  ได้แล้วแรป มึงกล้าถามมาได้ยังไง อะ ในห้าขวบกับในห้าคน กูแค่นี้ก็ด่ามึงจะเหนื่อยแล้วมีคนเดียวพอ
เดินและเดินและเดิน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 ย่องซ้ายขวา twerk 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 แล้วบังขึ้นบัง
คิดเนื้อเพลงไม่ออกว่ะ
เชิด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 หยุดเพอสวย
ทำไงดีวะ
สุดปังปัง
ที่ไม่ได้เป็นหนูรัด ไม่เชื่อมาดูมิจิ
สุดปัง
เกียร์ ตื่นได้แล้ว ตื่น ตื่น กูบอกให้ตื่น มึงจะนอนกินบ้านกินเมืองไว้ถึงไหนฮะ มึงซ้อมตายไปเนี่ยกูถามจริงเกียร์ เกียร์ เกียร์ช่วยด้วยมันตาย ฮะ